คุณผู้ชมรู้หรือไม่ผมนั้นเป็นคนที่บ้านอยู่ไกลจากตัวเมืองและค่อนข้างที่จะกันดารทุกครั้งที่ผมอยากจะเดินทางเข้าไปในเมืองผมจะต้องมารอนั่งรถเมล์ตรงนี้เพราะกูไม่มีเงินซื้อรถส่วนตัวเออชีวิตคนอับจนนี่มันลำบากจริงๆ <gasps> นั่นไงเสียงรถมาแล้วโอเคสวัสดีครับพี่ชิดในหน่อยขอลงแถวสะพานควายเอาวะนวัตกรรมนี่น่าจะเป็นรถเมล์ไร้คนขับนะคุณผู้ชมแถมมีรูปผมเนี่ยครับถ่ายกับใครก็ไม่รู้รถเมล์คันนี้เขาทำนายอนาคตผมผ่านรูปภาพอันนี้นะครับว่าผมนั้นจะมีแฟนรูปร่างหน้าตาแบบนี้ในชีวิตจริงไหนบอกขับอัตโนมัติไงสงสัยต้องให้กูเป็นคนขับเองแล้วเหรอมั้งแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมมันขับยังไงวะ เริ่มต้นการเดินทางว้าวโอเคเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นการเปิดปุ่ม autopilot เรียบร้อยเดี๋ยวไปสำรวจรถเมล์หรูคันนี้กันหน่อยดีกว่า โอเคชั้นสองมีห้องที่กำลังสร้างไม่เสร็จอยู่ด้วย ว้าวจังเป็นรถที่หรูดีจริงๆดูนี่มีเก้าอี้ วี ไอ พี นะครับสำหรับใครคนไหนที่อยากจะนั่งตากลมตากทั้งลมแล้วก็แดดนะครับท่ามกลางอุณหภูมิ สี่สิบ องศาและตอนนี้กูแห้งตายเรียบร้อยท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับโชคดีครับผมที่รถเมล์คันนี้นั้นเป็นรถเมล์ วี ไอ พี ผมเชื่อว่าเอ่อมันจะต้องมีห้องนอนนะครับ อยู่ทางด้านหลังตรงนี้เขาน่าจะเชื่อมเอาไว้ให้กับผมเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกูจอดได้ไหมเนี่ย What What the hell ฉันบอกให้แกจอดเดี๋ยวนี้จอดมันจอดไม่ได้ คุณผู้ชมขับไปได้อย่างเดียวจอดไม่ได้นี่ปุ่มคันโยกอะไรเนี่ยปุ่มจอดรถหรือเปล่ากดจอดอ้าวไม่ใช่ Server is up to date Hello อ๋อกูรู้แล้วว่าทำไมตะกี้นี้กูถึงตกนะครับไอ้ฝานี้แม่งดีดสิกูเฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่ห้องนอนหรอกเหรอนี่เป็นห้องอะไรเนี่ยกดปุ่มนี้โอเคตอนนี้ทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับมีคนกดปุ่มนี้อยู่ที่ประมาณเออร้อยล้านกว่าครั้งแล้วเราจะเป็นหนึ่งในส่วนร่วมเล็กๆที่ช่วยเพิ่มการกดปุ่มในครั้งนี้กูทำอะไรของกูเนี่ยประตูตรงนี้สามารถเปิดได้โอ้ โอ้อากาศแสนบริสุทธิ์คุณผู้ชม อากาศยามค่ำคืนผมชอบมากๆลมเย็นๆแป๊บหนึ่งนะ รถเมล์นี้ ไม่มีห้องน้ำอย่างนั้นเหรอฉันปวดเยี่ยวอ่ะสวัสดีตอนเช้านะครับเหล่าเกมเมอร์สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากรถคันนี้นั่นก็คือมันไม่มีห้องน้ำตัวกูนั้นอันเยี่ยวตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วและสุดท้ายกูเยี่ยวรถกางเกงนี่มึงไม่คิดจะแวะปั๊มให้กูหน่อยเหรอนะครับระบบปฏิบัติการเอ่อ การใช้ เอ ไอ ในการขับรถคันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะโง่นะครับอย่างน้อยๆมึงช่วยหยุดสักครู่หนึ่งให้กูลงไปเยี่ยวด้านล่างได้ไหมขอร้องเฮ้ย what the เฮ้ย มีอะไรมาจอด เทียบท่าข้างๆวะ What? นี่อะไรเนี่ย ยัมมิงตัน ชีส I love cheese. Yummy. เอาไหมเพื่อน Yummy เขาหลับอยู่นะครับ อันนี้เป็นพ่อค้าขายชีสเหรอ เฮ้ย ได้เวลาแล้วที่ผมนั้นจะทำการปล้นรถเขาคุณผู้ชม กูจะกระโดดเข้ารถมึง รอก่อน พี่รอผมด้วย No อย่าทิ้งเราไป นี่มันก็หนึ่งคืนแล้วที่ผมจากบ้านมา เมื่อไหร่จะถึงตัวเมืองวะเนี่ย ผมเริ่มสงสัยแล้วว่ารถบัสคันนี้ มันพากูเข้าไปในเมืองจริงไหม นี่แกหลอกฉันมาที่นี่หรือไง แบบนี้ต้องกระทืบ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 อ่ะ บ้าจริงเป็นตอนกลางคืนอีกแล้ว เวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกินบนรถบัสคันนี้ ว่าแต่โน้ตบุ๊กนี่มันทำอะไรได้วะ ใช้ เอ็ม พี ในการซื้ออะไรคือ เอ็ม พี Laser Pointer Noob Air Freshener เหรอ เป็นไรอ่ะ นี่สิถึงจะเรียกว่าชิ้นงานแห่งศิลปะ จัดไปเลย บาย เรียบร้อยผมซื้อไปแล้วนะครับ อยู่ตรงไหน ปวดหัวเลยนะครับ เอ็ม พี กูเฮ้ย หรือว่าเรามี เอ็ม พี อยู่ตรงนี้คุณผู้ชม อย่างนี้เราก็ซื้อมั่วๆได้เลยสิ มันเหมือนเป็นคล้ายๆกับที่ตกแต่งรถ อ้าคอ ที่ตกแต่งรถบัสนะครับ รถบัสของเราจำเป็นที่จะต้องมีทีวีคุณผู้ชมครับ เพราะว่ารถบัสคันนี้น่าเบื่อมากๆ ผู้โดยสารอย่างกูนั้นเออจะบ้าตายอยู่แล้ว ว้าวนี่ไงรายการโปรดของผมมาแล้ว รายการเด็กน้อยพิมพ์ แต่กูไม่อ่าน อืม ควรซื้อทอยกัน ติดตั้งเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเรานั้นเบื่อเหลือเกิน นี่ ปืนของเล่น ฮึบ ยิงเผา พอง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 แม่งมึงเหงาเกินไปละ Robux เดี๋ยวเกมนี้เราสามารถเติมซื้อ point ได้เหรอ เติมแล้วเราจะได้อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงมีรถมาจอดเทียบ นี่รถอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไม่จริงนะ รถขายเบอร์เกอร์เหรอ โอ้ นานๆถึงจะมีเพื่อน เอ้า หมอนี่เป็นนักวิจารณ์อาหารเนี่ยคุณผู้ชม ต้องทำยังไงวะ เออ เออ top bun ไม่ มึงต้องมีจานก่อน โอเค ผมขอโทษ ใส่ bun ด้านล่าง เพิ่ม patty เข้าไป นะครับ เป็นเนื้อ ใส่เนื้อ โอเค ใส่ fries แล้วก็เพิ่มผักเข้าไป ชีส red cheese ฮะ มี red cheese ด้วยเหรอ ใส่ผัก ใส่ผัก แล้วก็มี top bun เอาล่ะ นี่จัดไปเลยกอร์ดอนแรมมี่ อยากรู้ว่าอร่อยหรือเปล่าเวดี อืม ไหนมาดูสิ เอ้า นี่เขาพูดทุกอย่างนะครับ ที่ผมนั้นใส่มา โอเค เดี๋ยวจะลองกินดู กินเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า point ถือว่าดีไหม อร่อยมาก กูจะฆ่ามึง รู้ไหมว่านั่นเป็นสิ่งที่ผมทำจากหัวใจ แล้วมันมาทำแบบนี้กับผมมันหมายความว่าไง โอเค เดี๋ยวผมจะลองเอาใหม่ บันด้านล่าง คราวนี้ ผมจะเปลี่ยนให้เจ้าหมอนี่เป็นวีแกนคุณผู้ชม vegan patty ใส่ patty ธรรมดาเข้าไปได้ไหมไม่ได้ เราจะเน้นแต่ผักนะครับ ใส่ผัก ใส่ผัก ชีส ชีสนี่ไม่น่าได้เนาะ เพราะว่ามัน มันมาจากสัตว์อ่ะ มันมาจากวัวคุณผู้ชม มันเป็นนมอ่ะ red cheese ไม่น่าได้ว่ะ อย่างนั้นเพิ่ม bun ตรงกลางไปแล้วก็เพิ่มข้างบน โอเค ผักล้วนๆพี่ ช่วยวิจารณ์อาหารของผมหน่อย หรือว่าผมควรที่จะทำตามนี้วะ นี่ของดีเลยนะ ทำจากใจ สองร้อยแต้มแน่นอน หนึ่งร้อยสามสิบสาม กูจะฆ่ามึง น่าเบื่อชะมัดผมซื้อ อาร์ ซี Car มาดีกว่า สวยงาม คราวนี้ผมมีรถ อาร์ ซี แล้ว ในเมื่อถ้าเกิดตัวผมเองไม่สามารถที่จะลงจากรถคันนี้ได้ ผมก็ยังมีรถ อาร์ ซี อยู่ ฮึบ มาเลย โอ้ย กูมีรถแล้ว อืม คราวนี้กูสามารถท่องโลกได้แบบตามใจชอบ แล้วมันเร็วมากๆเลยนะคุณผู้ชม แม่งเร็วกว่ารถเมล์กูอีก เอาล่ะ ขอนำหน้าไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวหน่อย เดี๋ยวผมจะลองซื้อ เอ็ม พี ดูนะครับ สี่ร้อย เอ็ม พี ต้องจ่ายเงินเป็น Robux ซื้อไป สี่ร้อย ผมอยากจะรู้ว่า เอ็ม พี ตรงนี้มันเอาไปซื้ออะไรได้บ้าง นอกจากท่าเต้น แต่เอาจริงๆ เท่าที่เห็นก็มีแค่ท่าเต้นเนี่ย <laughs> เท่าที่เห็นแม่งก็มีแค่ท่าเต้นเนี่ย อย่างนั้นเราจะทำการซื้อท่าเต้นที่แพงที่สุดคุณผู้ชมครับ นี่เป็นยังไงล่ะ สาวๆจะต้องอิจฉา อื้อหือยังไงล่ะ สองร้อยแปดสิบ เอ็ม พี ที่พี่นั้นยอมเสียเงินซื้อไป หล่อเท่จริง โอ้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  Look at this คุณผู้ชม มาดูซิมีรถอะไรมาเทียบท่าวะเนี่ย เครื่องปั่นเหรอ เฮ้ย ผมจะทำน้ำผลไม้ ใส่ส้ม ใส่ส้ม ใส่แอปเปิล แล้วก็ปั่นเลยได้ไหม ปั่น <gasps> นี่มันเครื่องทำน้ำปั่นว่ะคุณผู้ชม รู้สึกดีไหม รู้สึกดีอร่อยมาก คราวนี้ผมต้องทำน้ำที่มันแบบแซ่บๆหน่อย เอาน้ำแซ่บๆเลย <laughs> เอาน้ำแซ่บๆเลย Explosive Smoothie ต้องเอาแบบ Double Explosive Smoothie ใส่แอปเปิลลงไป อืม เรียบร้อย ปั่นออกมาดูดิ No บอกให้ปั่นออกมาดู เรียบร้อย อืม ออกมาเพียบเลย เดี๋ยวลองชิมดู ว้าวสะดุ้งหมดพระเจ้า นี่มัน Roblox เอช คิว Oh no ให้พี่ไปยัง Roblox เอช คิว โดยด่วนเลย แม่เจ้า กูเซ็ง เอาละตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมนี้นั้นเขาก็ผมมีเครื่องคีบพนันออนไลน์ด้วยเว้ย คุณต้องเสีย สาม เอ็ม พี อ่าโอเคเล่นได้ละ ดับเบิลยู เอ เอส ดี เอาละเรามีเวลาแค่นิดเดียว ชิบหายละ คีบอันนี้ออกมา เร็วเข้า เอาของ ขึ้นมา yes สุดยอดมากเพื่อนเป็นไง ฝีมือล้วนๆหนุ่มน้อยได้มาแล้วของดีเลย สุดยอดเราชนะได้ หก เอ็ม พี โอเคนะครับ ผมเสียเวลาให้กับเกมนี้ไปเกือบชั่วโมง เป็นเกมที่ผมเล่นแล้วผมตอบตัวเองไม่ได้นะครับ ว่ากูนั้นได้อะไรกลับมา ถ้าเกิดคุณนั้นอยากจะมีความรู้สึกที่แสนยอดเยี่ยมแบบนี้เหมือนกับผม ลองมาเล่นเกมนี้ดู